เผลอผายลมขณะละหมาด
ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ทุกครั้งที่มุสลิมละหมาด ชัยฏอนที่ชื่อคันซับจะเข้ามาก่อกวน หน้าที่ของชัยฏอนตัวนี้มีเพียงอย่างเดียว คือทำลายผลบุญของผู้ศรัทธาในการละหมาด แผนการของมันคือ มันจะปลอบประโลมมุสลิมที่กำลังละหมาด ให้เรารู้สึกอบอุ่นและผ่อนคลาย จากนั้นมันจะกระซิบกระซาบ จนทำให้เรารู้สึกว่าเราเผลอผายลมออกมา มันกระซิบว่า คุณเสียน้ำละหมาดไปแล้ว คุณต้องหยุดละหมาดเดี๋ยวนี้ มันจะใส่ความคิดนี้เข้าไปในหัวของเรา และคุณก็จะเริ่มสงสัยว่า คุณเสียน้ำละหมาดไปแล้วจริงๆหรือไม่ คุณมัวแต่กังวลกับเรื่องนี้ จนขาดสมาธิในการละหมาด ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า เมื่อชัยฏอนมากระซิบกระซาบเช่นนี้ จงอย่าหยุดละหมาด ให้ละหมาดต่อไป นอกจากว่า เขาผู้นั้นมั่นใจว่าได้เสียน้ำละหมาดไปแล้ว 100% โดยสามารถตรวจสอบได้จากการได้ยินเสียงผายลมดังชัด หรือการได้กลิ่นของมัน ซึ่งถ้าไม่ใช่หนึ่งในสองอย่างนี้ จงละหมาดต่อไป และอย่าไปสนใจเสียงกระซิบกระซาบเกี่ยวกับความสงสัยนี้ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ คอมเมนต์คำว่ามหัศจรรย์อัลกุรอาน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน